มีคุณสมบัติโดดเด่นในการรองรับน้ำหนักบรรทุกที่มากและมีความปลอดภัยขั้นสูงสามารถขนส่งได้ทั้งโหมดกล่องเก็บสัมภาระและโหมดรอกสำหรับการหย่อนสัมภาระในพื้นที่ที่โดรนไม่สามารถลงจอดได้โดยตรงพร้อมกับระบบการควบคุมการแกว่งและระบบฉุกเฉินเพื่อตัดสายเคเบิลได้มีระบบความปลอดภัยด้วยคุณสมบัติต่างๆอาทิระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทางระบบแบตเตอรี่คู่เพื่อความน่าเชื่อถือหากเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถเพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้ด้วยแบตเตอรี่ก้อนเดียวมีร่มชูชีพในตัวที่จะกางออกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉินเพื่อลดความเสียหายการควบคุมแบบ Dual Operator ช่วยให้สามารถโอนการควบคุมระหว่างนักบินสองคนในสถานที่ที่แตกต่างกันได้โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสในการพระราชทานสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ราษฎร
ขอมอบสิ่งของ แล้วก็ปัจจัยไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์ราษฎรในเรื่องน้ำท่วมก็ขอให้ได้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆได้ทั้งงบประมาณได้เป็นประโยชน์ในการ ปฏิบัติงานต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอธิบดีผู้พิพากษาภาคแปดแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรมบียอนกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการกองทัพเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมโดยเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านมีประชาชนและนักท่องเที่ยวรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งอีกัวน่า เอ็กซ์ ร้อย จากชายหาดกะตะไปทรงส่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในรายการภูเก็ต คิงส์คัพ รีกัตตาครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero เพื่อทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขใบเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มีสมาชิกในทีมเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยและนักกีฬาชาวต่างชาติรวม สิบสี่ คนโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ในรายการนี้เป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ในประเทศไทยมีการแข่งขันรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตา สำหรับในวันนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญคือ Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือโดยทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลมซึ่งทำให้เรือใบแล่นไปในทิศทางที่ต้องการให้เร็วที่สุดและมีความปลอดภัยซึ่งเป็นทักษะพิเศษสำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่การแข่งขันระดับสากลโดยทรงใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝนกีฬาเรือใบตลอดระยะเวลาหลายปีทรงลงสนามแข่งขันกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศจนเป็นที่ประจักษ์โดยทรงได้รับประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์หรือ Yacht Master จากประเทศอิตาลี ทั้งยังทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronics Navigator for Racing Yacht เพื่อเพิ่มพูนทักษะการทอดพระเนตรทิศทางลมสภาพดินฟ้าและอากาศรวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator เพื่อใช้สำหรับการแข่งขันเรือใบในระดับกลางปลี สำหรับการแข่งขันในวันนี้ ทีมวายุสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับที่หนึ่งใน race ที่แปดรวมการแข่งขันทั้งหมดแปด race ทีมวายุมีคะแนนรวมเป็นอันดับที่สองการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนักกีฬาเรือใบจากทั่วโลกกว่า สิบ ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน รวม สี่ร้อยห้าสิบ คน มีเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ประกอบด้วย เรือเล็ก เจ็ดสิบหก ลำ เรือคนพิการ หก ลำ และเรือใหญ่ สามสิบแปด ลำจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ในนามทีมวายุนอกจากนี้มีผู้ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆและผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึก การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตต้าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา โดยสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียจัดขึ้นท่ามกลางความงดงามของทะเลอันดามันช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดภูเก็ต ในฐานะเมืองกีฬาทางทะเลระดับโลกทั้งยังช่วยให้นักกีฬาเยาวชนได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากลเป็นโอกาสสำคัญในการคัดเลือกหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จ